สำนักงานป่าไม้เขตปราจีนบุรีหรือปัจจุบันสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ พื้นที่ที่ผมได้รับผิดชอบก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติปางสีดาตาพระยาทับลานนะครับ ก็ได้เห็นข้าการ ผู้พิทักษ์ป่า เหมือนเป็นบุคคลที่ป้องกันตู้กับข้าวให้กับคนทั้งโลก นั่นก็คือแหล่งต้นน้ำลำธารแต่สิ่งที่จะเป็นสวัสดิการหรือยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับครอบครัวหรือกำลังใจ ของผู้พิทักษ์ป่านั้น มีน้อย ผมก็เลยเดินทางไปหา พระพยอมกัลยาโน ผมไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็บอกว่า ผมอยากทำประกันชีวิต ให้ผู้พิทักษ์ป่า พระพยอมท่านกัลยาโนควักเงินให้ผม 100,000 บาท ผมจึงไปตั้งกองทุนคืนผืนป่าให้แผ่นดิน เป็นการทำประกันชีวิตในรอบ 77 ปีของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 หรือสำนักงานป่าไม้เขตปราจีนบุรี สิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยที่ทำก็คือการทำประกันชีวิตให้ผู้พิทักษ์ป่า ผมก็เลยไปขอร้องกลุ่มเพื่อนศิลปินเพื่อชีวิตมาเล่นดนตรี จัดคอนเสิร์ต เรื่องที่2นะฮะก็คือเรื่องมูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับผู้พิทักษ์ป่าภาพรวมทั้งประเทศ อันที่3ก็คือโครงการ 1 โรงเรียน 1 ป่าชายเลน เราเชิญเด็กนักเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งผมทำครั้งแรกเลยนะครับ เด็กนักเรียนเดินมากับผม2 กิโล เดินไปปลูกป่าชายเลน การปลูกป่าชายเลนของผมไม่มีพิธี ไม่มีเวที ไม่มีเครื่องเสียง ผมเดินไปกับเด็ก แล้วช่วยกันปลูกป่าชายเลน ความคิดของผมนะฮะ เป็นการสร้างประโยชน์ระยะเริ่มต้น สร้างคนระยะยาว อยากจะเชิญชวนคนไทยเนี่ย ปีหนึ่งจิตอาสาสัก มี 12 เดือนเดือนละสักหนึ่งครั้งก็ยังดี โครงการต่างๆ แนวคิดที่ผมคิดและทำมานั้น ก็เพื่อจะปลุกจิตสำนึกของคน เช่นการทำประกันชีวิตใช่ไหมครับ 1 โรงเรียน 1 ป่าชายเลน รณรงค์ในการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับ เปลี่ยน ขยะเป็นป่าชายเลน ซึ่งในอนาคตนั้นโลกใบนี้ต้องการสันติภาพและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
งานที่ทำมุ่งสร้างเกินหน้าที่ ตามวิถีคนกล้านักล่าฝัน ลดโลกร้อนใช้ถุงผ้าร่วมผลักดัน ทำกรมธรรม์ให้อาสาพิทักษ์ป่ากล้าผจญเพลิง